สวัสดีครับเข้าสู่ช่องแดง ชาแนล นะครับเนาะ วันนี้เรามาดูกันนะครับ อัปเดต บ้านแมงนะครับ วันนี้เริ่มทาสีแล้วภายนอกนะครับ สีเขียวนะ โอ้โหนี่นะครับเนาะชัดเจนมากนะครับ ทาสีเขียวเลยนะฮะ <coughs> อืมนี่ครับ นี่ลงพื้นไปเรียบร้อยแล้วนะครับ สีเขียว โอ้โห นี่นะครับ เอฟ ซี ฮะมาดูนะครับ นี่ครับรอบด้านแล้วเนาะ แต่รายละเอียดยังไม่ได้เก็บนะ ต้องเก็บรายละเอียดอีกทีเนาะ นี่ นี่นะครับ เอฟ ซี ภายนอกจะเป็นสีเขียวนะครับ มาอัปเดตนะครับ ภายในสวนยางนี้นะครับ มีอะไรบ้าง นี่นะครับ เอฟ ซี ครับมาดู บ้านลุงบ้างนะครับ ความคืบหน้าไปถึงไหนแล้วนะ นี่ครับ ต่อจากจัวเก่านะครับ ยื่นออกมานะฮะ นี่นะครับ จัดเต็มนะครับ โอ้โห นี่นะ นี่เป็นโครงหลังคานะครับเนาะนี่นะครับ นี่นะครับ เอฟ ซี นะครับมาดูนะครับ สร้างขึ้นโครงหลังคานะครับ เรียบร้อย บรรยากาศนะครับ เอฟ ซี หน้า อ่า หลังบ้านลุงเนาะ ก็มีเท่านี้นะครับ เดี๋ยวเราก็จะไปดูทางอื่นบ้างนะ วันนี้อัปเดต ในสวนยางนะ มีอะไรเปลี่ยนแปลงบ้างเนาะวันนี้ นี่นะครับ
เจอพวกด่าทุกวันน่ะหลอกด่าทุกวัน เมื่อวานเอาถึงกับเปรียบเทียบกับนู่นสถาบันไปนู่น โอ้โหหาเรื่องให้คุณ โดนตัดคอแล้วไหมนะ
อื้อหือ
ไม่ไหวพวกนี้พวกสามนี้ แน่นอน
นี่นะครับ เอฟ ซี เราก็มาดูกันนะครับ มีอะไรเปลี่ยนแปลงบ้าง
กินข้าวยังเพื่อน
มาดูกันนะครับ <coughs> อากาศมันร้อนนะครับ ข้างนอกนะ อากาศร้อนมากนะครับวันนี้ อืม มีคน นี่ค่ะรดน้ำนะครับ รดน้ำตอนเที่ยงเที่ยงบ่ายๆนะครับเนาะ โอ้โห อืม แล้วก็มาดูกัน ช่วงสายๆมานี่น้องเตี้ยไม่เห็นเลยนะครับ ไม่รู้ไปนอนไหนนะครับ เออ ตอนเช้าๆเจอกันอยู่นะ ช่วงเช้าก็เจอกันนะ สายๆก็ยังเจออยู่พอบ่ายๆ ถึงเที่ยงนี่ โอ้นะครับ โอ้ย เราเห็นหางกระดิกกระดิกกระดิกนู่นเลย โห นึกว่าไปไหนนะ หางกระดิกกระดิกเลย โอ้ยนะครับ เห็นหางอยู่กระดิกกระดิกกระดิกเลย เหรอ นี่นะฮะ หางกระดิกกระดิกกระดิกอยู่ ค่อยไม่ไปไหน วันนี้พักผ่อนสักวันเนาะ ไม่ได้ไปเที่ยวไหนเนาะ วันนี้คงพักผ่อน โอ้ นะ นอนพักผ่อนแล้วนะครับ น้องเตี้ยเรา เออ ไม่ได้ไปไหนเนาะ พักผ่อน นึกว่าไปไหนเนี่ย โอ้ ไม่ได้ไปไหนเนาะ เตี้ยเนาะ อืม วันนี้เนาะ พักผ่อนเนาะ นะครับ น้องเตี้ยก็พักผ่อนกันวันนี้นะ อ่า อย่าเที่ยวมากเด้อ น้องเตี้ยเนาะ อ่า โอ้ย นอนพักผ่อนเลย พักผ่อนถ้าเหนื่อยมากก็พักผ่อนเนาะ เออ หลับไปซะ โอ้ย เมื่อยอะสิเนี่ยเนาะ เออ นี่นะฮะ หางกระดิกกระดิกกระดิกอยู่ เห็นไหม อืม นอนนะ หลับแล้วเนาะ พักผ่อนไป หางไม่ต้องกระดิก ถ้าเหนื่อยมากก็ไม่ต้องกระดิกหางก็ได้เนาะ อ่า โอ้ย นะ นี่นะครับ น้องเตี้ยเราก็ยัง วันนี้ไม่ได้ไปเที่ยวไหนเนาะ ไม่เป็นไรก็พักผ่อนบ้างก็ได้เนาะ อืม นี่นะครับ เอฟ ซี ฮะ เนาะ อื้อหือ สบายสบาย หลับตาหลับตาไม่กวนหรอกนะ อ่า นะครับ คลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้นะครับ กดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามช่องแดง ชาแนล ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ